คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าหม้อหุงข้าวที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีการใส่น้ำลงไปมากเกินความจำเป็น น้ำส่วนนั้นก็กลายเป็นไอน้ำแล้วก็ระเหยออกมาอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้เรามีหม้อหุงข้าวแบบใหม่ มีดีอยู่ที่ฝาหม้อไปชมกันเลยครับ
วันนี้กินอะไรกันดีอะจิ๊บ
กินข้าวช่วยชาติดีกว่า
เป็นยังไงอะ
ข้าวมันไก่ร้านนี้ไง เอาข้าวมันไก่สองจานค่ะ
อ้าม อร่อยไหมจ๊ะสาวๆ ข้าวมันไก่ฝีมือสามหนุ่มสามมุมที่ชาวอาชีวศึกษาพิษณุโลกเขาการันตีในความอร่อย เออว่าแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินว่าข้าวช่วยชาติไม่ทราบว่าข้าวมันไก่ช่วยชาติได้ยังไงหรือครับเนี่ย
พวกผมนะครับเป็นนักศึกษา วิชาอาหารและโภชนาการนะครับ ก็ได้เล็งเห็นว่าเนี่ยหม้อหุงข้าวเนี่ย มันกินไฟมากที่สุดภายในบ้านนะครับ ก็จะทำยังไงที่จะลด การใช้พลังงานตรงนี้นะครับ เราก็ประดิษฐ์แค่ฝาหม้อเท่านั้น คือว่าเปลี่ยนฝาหม้อให้เป็นระบบปิด เพราะว่าหม้อหุงข้าว ในสมัยปัจจุบันเนี่ยครับเป็นระบบเปิด เปิดในที่นี้เปิดให้ไอ้น้ำมันออก ไอ้น้ำถ้าเกิดเราตัด ถ้าเกิดเราตัดไอ้ตรงไอ้น้ำเนี่ย ออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ประหยัดพลังงานครับ เราก็ใช้ในระบบปิด แล้วก็ใส่น้ำที่พอดีก็จะสุกเร็วขึ้นครับหม้อหุงข้าวก็จะตัดไวขึ้นครับ
ตัดไฟได้ไวขึ้นก็เท่ากับลดการใช้ไฟลงได้ด้วย และถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีก็จะเห็นว่าหม้อหุงข้าวสองใบนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ใบหนึ่งจะมีรูให้ไอน้ำออกเหมือนฝาหม้อหุงข้าวทั่วไป ส่วนอีกใบก็จะมีระบบล็อกติดแน่นกับตัวหม้อและมีแผ่นยางรองระหว่างตัวหม้อในกับฝาหม้อเพื่อจำกัดไอน้ำที่เกิดขึ้นให้อยู่ในหม้อเท่านั้นไอน้ำก็จะแทรกตัวเข้าสู่เมล็ดข้าวได้เร็วขึ้น เมล็ดข้าวก็จะเรียงตัวสวยงาม และเมื่อทดลองเปรียบเทียบมิเตอร์จากหม้อหุงข้าวทั้งสองใบนี้ก็จะพบว่าใบนี้ข้าวในหม้อจะสุกได้ไวขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยล่ะครับ
เราได้ทำการทดลอง ว่าข้าวแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ย ต้องการน้ำเท่าไหร่ โดยการเอาข้าวสารนะครับ ไปชั่งไปตวงพอได้ตรงนั้นมาแล้วว่า ข้าวเนี่ยแต่ละชนิดต้องการน้ำเท่าไหร่ถึงจะพอดี โดยการไม่ใช้ว่าเอามือไป ไปไปกะว่าหนึ่งข้อนิ้วนี่คือเป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน เพราะว่าหม้อหุงข้าวจะตัดต่อเมื่อน้ำมันหมด สมมุติว่าข้าวสุกไปแล้วสิบนาที แต่น้ำมันยังไม่หมด มันก็เดินไฟไปเรื่อยๆครับ อันนี้เราเลย ทำการทดลองแล้วก็ว่าจริงๆเนี่ย เราใช้น้ำมากเกินไป
เพราะการหุงข้าวทุกวันนี้ใช้น้ำมากเกินไป จะดีกว่าไหมล่ะครับ หากทุกบ้านเปลี่ยนมาใช้ฝาหม้อหุงข้าวแบบนี้กันทุกหลัง เพราะสามารถประหยัดไฟได้มากกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหมผมว่าวิธีนี้น่าจะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยชาติประหยัดพลังงานได้ดีเสียยิ่งกว่า การช่วยกันปิดไฟคนละดวงเสียอีกด้วยล่ะครับเนี่ย
การไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้ทำให้มีสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยประหยัดพลังงานได้อยู่เสมอนะครับ แม้จะเป็นเพียงการประหยัดพลังงานเล็กๆแต่ถ้าได้ทำได้ใช้กันทุกคนมันก็จะเป็นการประหยัดพลังงานที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน